อันนี้คือดอก สกุลมะเขือนะคะ นี่นะคะ ดอกสกุลมะเขือสีม่วงนะคะ นี่นะคะ มันจะมีเถา มีใบ มีต้น มีลูกสีแดงนะคะ มันจะเป็นเถาเลื้อยนะคะ นี่นะคะ เป็นต้นเป็นเถาเลื้อยนะคะ นี่นะคะ กำลังออกดอก ไอ้ที่แก่ก็แก่มีนะคะ นี่นะคะ เถาแก่ มีดอก ลูกอันนี้กินได้นะคะ มันจะออกรสชาติ ออก เปรี้ยวๆนิดนึงนะคะ อันนี้คือลูกกุหลาบนะคะ ลูกของ กุหลาบเถานะคะ กุหลาบเลื้อยนะคะ นี่นะคะ ออกลูกเต็มเลยนะคะ ลูกกุหลาบนะคะ เรามาดูลูกดอกไม้กันนะคะ นี่นะคะ สีแดงสวยแล้วก็มามีสีเหลืองด้วยนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือดอกฮอปนะคะ ที่เขาเอาไปหมักเบียร์ที่เราชอบเอาไปดื่มกันนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ อันนี้คือ กำลังเข้าหน้า ออทัมนะคะ ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีนะคะ สีแดงสวยนะคะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะร่วงนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือเห็ดอะไร ใหญ่มาก